พยาบาล เอาผู้ป่วยกุมศีรษะเกิดจากอะไรเนาะผู้ป่วยนี่ กุมศีรษะเครียดจน <laughs> เอาหมดสติผู้ป่วยหมดสติหน่อยจะได้ปลุกอาจจะได้ปลุกหมดสติหลับตาลง หลับตาลงเอาปลุกครับปลุกปลุกยังไง ตบยังไงตบดังๆคุณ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 ตบที่ไหล่ดังๆ ไม่ตื่นผู้ป่วยไม่ตื่นทำยังไงครับกดหน้าผากเชยคางเอียงแก้มนับหนึ่งถึงสิบ เอาเอามือเข้าลงไปกดหน้าผากเชยคางเอียงแก้มนับหนึ่งถึงสิบ
แก้มอย่างนี้
อ่าดันดันคางเขาขึ้นศีรษะเขาลงเอียงเอียงแก้มไปหาปลายจมูกเขา นับหนึ่งถึงสิบครับ เอาผู้ป่วยขยับตัว ขยับตัวผู้ป่วยเออไม่อยากจะโดนผายปอด <laughs> อ่ะปืนเอาปืนปืนปืน ไปแจ้งครับไปแจ้งไปแจ้งผู้อำนวยการ จากการประเมินผู้ป่วยรู้สึกตัวแล้ว